นั่นนั่น
เอ้า
นั่น
น่าน่าน
อ่าน แบบใด
อีกในมืออุ้ยอุ้ย
อ้าวป้าก็มีอู้
อืมอื
เอาพุ่นนะ
มพูดนะ ใส่แม่ปามี ต้องไปให้เห็นก่อนจ้าเฮ้ย
เอาเอา
น่าน่าอย่าเพิ่งนับพอปามี
เอาเอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้าพอกันในวันที่ ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสิ้นเดือนเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องล่องหวยล่องห้องจ้ามาทางลำโดมจ้ามื้อนี้
หัวใหญ่เนาะ
แม่นจ้าน้ำก็สิกวางแน่เนาะ
ครับผม
จ้าไปลุ้นไปชมก็พ่อปามีกับแม่ปามีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิโศกสิหมานคือมื้อวานบ่จ้าอาหารที่ใส่ก็สิเป็นข้องไก่สดกับห้ำจ้า มัดเรียบร้อยนะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
สิบหกหลังคือเก่าจ้าพี่น้องไปลุ้นไปชมน้ำกันจ้าสิโศกสิหมานบ่จ้า
ครับผมก็ถือว่าเริ่มใหม่เนาะแม่ป้ามีเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าไผมาแน่ครับพี่น้อง
จ้า จ้า
ครับผมไปลุ้นเบิ่งครับ
เทเลิกๆเลยจ้ะพี่น้องหลังนี่
ให้แม่ป้ามีเป็นคนเลือกครับวัฒมานครับพี่น้อง
อุ้ย
เปียกแล้วครับ เป็นผักหินบ่
แม่นจ้ะ เก่าพิษพักน้อยนึง มาแม่นเลิกเกือบทุกหลังเนาะเหมือนนี้เนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้เลือกมองเลือกไม้เองทุกหลังจ้ะพี่น้อง
ผมเลือกสองมือบ่คือปานใดครับพี่น้อง ให้แม่ป้ามีเลือกสองมือคือจังไข่แน่ครับ
หมู่บ้านเนาะ
แม่นครับ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง ใส่ให้เบิ่งเป็นหลังสุดท้ายเนาะ
นางเอกพอปะมีว่านางเอกใจเอง
ครับผมก็สิยามเป็นหลังแรกแล้วครับ
เพราะว่าเขาใส่ขึ้นมาเนาะ
ครับผมขึ้นมาใกล้เติบครับ ใส่ห่างแห้งครับมื้อนี้ อ่าถ้าลุ้นกันกับบัดยามแล้วครับพี่น้อง
กินพอกัน
พอ
มื้อนี้
รอปลากับสาวนางเนาะแม่ป้าหมี
จ้าหากินพอกันจ้าสวัสดีจ้า
ครับผม
คนบ้านเดียวกันเด้อจ้ะ
มา ใส่ตุ่มคือกันครับพี่น้อง
ใส่ตุบ
คนบ้านเดียวกันกับพ่อปามีกับแม่ปามีจ้า
ว่า มาเพิ่นก็เห็นตุ่มเฮาเนาะ
จ้า
เพิ่นก็สิใส่ต่อจากระยะเฮานี่แหละครับขึ้นไป
มาหอดหันอู้ย
ครับผมลุ้นกันเบิ่งครับของเพิ่นสิถือบ่ครับ
อีสานบ้านฉันว่ะ
เอามันมันไปครับผมก็ได้เวลายามเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้ะ แม่นจ้าสิยามจากหลังไซสุดท้ายไปหาหลังไซที่แหลกเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
ไปลุ้นไปชมนำกันจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวอยู่บ้าวในสิโศกสิหมานบ่จ้าหลังจากที่เฮาใส่ตุ่มเฮากับพ่อพี่น้องบ้านเจ้าของเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
พอส่อง YouTube คือกันจ้าพี่น้องรอปลากับสาวนางฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นนำเด้อจ้าพี่น้องไปจ้าไปลุ้นกับแม่ปามีเบิ่งจ้ามื้อนี้สิหมานบ่จ้า
ไปครับเพิ่นก็ใส่เทิงขึ้นไปจากเฮานี่แหล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมเฮาก็สิยามลงลุมครับพี่น้องบัดนี้ มาลุ้นหลังแรกเฮาเลยครับ เป็นจะได้เนาะ
เป็นจังไดเนาะ
ห่างเหิงแหละครับลำโดมเนาะ
แม่นจ้ะ
ใส่ปลาลำโดมครับ
อ้าว
อ้าวมีแน่อยู่ครับพี่น้อง
<laughs> บ่ได้ยกเป่าเนาะ
แม่นครับ
โอเคอยู่จ้า
ก็ต้องเริ่มไหมครับจักไผใส่หอดใส่แหน่เนาะ
แม่นจ้ะ
อ้าวหลังแหลกเฮาก็ได้ปีนอยู่ครับพี่น้อง
เล่นน้ำตั้งแต่ยามหลังแหลกแล้วเนาะ <laughs> มื้อนี้ส่วนมากแล้วแม่ปามีสิใส่เลือกเด้อจ้ะพี่น้องกระทาเพิ่นอยู่เลิกเพิ่นฮ้อนเพิ่นบ่ออกมาจ้า
แม่นครับ อ๋อเป็นปลาเก็ดแข็งกับปลากังสองโต้ครับพี่น้อง
ลุ้นกันต่อจ้า
ใบตองก็เริ่มล้นร้ายแล้วครับพี่น้อง
จ้าอีกหลังนึงอยู่หันเนาะพอปามีเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องบุญนำกันเด้อจ้ะมื้อนี้สิได้ป่นใส่น้ำหลายๆหรือสิเป็นจังไดจ้ะแต่ว่ามื้อวานนี่แกงแคนๆจ้ะพี่น้อง <laughs>
ไปครับนาเงาใหม่แล้วครับพี่น้อง
ใส่เลิกจนหาถุมบ่เห็นจ้ะพี่น้องคักแฮง
อ้าวลุ้นมั้งครับ
คักแฮงคักแฮงคักแฮงดิ้นพ่อมามีนั่
อ้าว มีมีอาการครับ
น
โอ้ว่าแต่หลาย
เอาดิ้น
คือจังสุดสวด
นี่มึงแน่
ขาดเนาะ
ขาดบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังโอเคอยู่
อ้าว อย่าเพิ่งนับครับพี่น้อง
นะอย่าเพิ่งนับใส่เลิกแทงจนหาตุ่มบ่เห็นจ้ะพี่น้อง
อ้าวลุ้นน้ำกันเรื่อยๆครับพี่น้องเริ่มไหมครับระยะโดมเนาะ
จ้าเป็นปลาซิวเขาจ้ะหลังนี่กับปลาไอ้กังจ้ะลุ้นกันต่อจ้าหลังนี่ใส่บ่ท่วมจ้ะหลังนี่พื้นเพิ่นสิเป็นหินจ้ะพี่น้อง
หินเป็นหลุมเนาะ
แม่นจ้ะ
อย่างต้องระวังครับพี่น้อง
เป็นจังได
อ๋อ
ไอ้กั้งพ่อบ่มี
ปลากังตัวหนึ่งครับ
ปลากังตัวหนึ่งกับปลาซิวสองสามบ่แม่นสิได้ป่นใส่น้ำหลายๆอีกแล้วบ่
คืออยู่ดอก
เมื่อวานนี่แกงแขนแขน
อ่าเปลี่ยนหวยใหม่ครับพี่น้อง เริ่มตั้งต้นกันใหม่ครับ นี่เราก็พอหูแล้วว่าไผไปไสแหน่เนาะ
แม่นจ้า พี่น้องก็หากินคือกันจ้ะ มื้อนี้สิได้ว่าห้ามเบิดบ่จ้าพี่น้อง
อ้าวลุ้นกันเรื่อยๆครับพี่น้อง
โอ้ยบ่ได้ว่าเลยพ่อพ่อมี่
เย็นบ่
เอ้า
เอา
เอ้า
เอา
นั่น
เอาถึงแม้ห้ำบ่เบิดครับพี่น้อง
ห้ามบ่เบิดจ้าห้ามบ่เบิด
เอาถือว่าใครแน่ครับ
ใจเน่อยู่จ้า ห้ามบ่เบิดได้จำนี่ก็โอเคเนาะ
แม่นครับ
อ่าเริ่มคือขึ้นมาแล้วจ้า ของในน้ำแนมหาบ่เห็นจ้าพี่น้องจ้า น้ำก็ดำบานนี่ <laughs> เข้ากันปานยัง
ตอนใส่ก็เห็นหยังเนาะซุ่มหาครับพี่น้อง
แม่นจ้า สีติงติง คือจังสีติงติง
อ้าวลุ้นมึงครับ
นั่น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 อุ้ยไอ้กั้งพ่อแม่นเพิ่นติง
อ้าว
ไอ้กั้งนี่ติงแห้งเลยไอ้กั้ง
อ้าว ถืออยู่ครับหักบัวลายแห้งเนาะ
จ้า
สะสมครับพี่น้อง
สะสมไปเรื่อยๆจ้า แนมเบิ่งคือจังสีตีงตีง
ปลาลังกอเด้
ขับของเนาะพี่อยู่ไหน น่ะ
ลังเป็นกอดีครับพี่
ตัวใสๆจ้ะเห็นหอดกะ ปลาสลิดนี่
เอาหลุนกันต่อลังนาครับ
ดูกันอีกจ้าหลังนี่แห้งเลิกแห้ง
เลิกแห้งบ่
นั่น นี่ นาว
อ้าว ติงแห้งครับตัวใหญ่
ติงค่อยๆตัวใหญ่จ้ะ
ติงจนตื่นเต้น
ของจริงเนาะ จับขึ้นมาเป็นสีติงๆพี่น้อง แต่ของแนมบ่เห็น เอ้าเอ้า อ้าว วันนี้สิได้ยิ้มเปื่อยๆบ่เนาะพอพอมีเฮา
อ่ายิ้มแล้วเนาะ
ต้องได้ยิ้มเนาะ
แม่นครับ
อืมนี่ก็ก็ดีคือกัน
ได้หลายก็เคยได้เลยครับพี่น้องได้น้อยก็เคยได้มาเบิดแล้วเนาะ
แม่นจ้า
ครับผมก็ลุ้นกันหลังต่อหลังครับพี่น้อง
ลุ้นกันต่อจ้า ห้ามบ่เบิด
อ่าห้ามมาเบิดถือหลายก็เป็นตัว
เอ้า
นั่นนั่น
เอ้า
นั่น
นั่น
นั
นั่
น่
น
อย่าว่า
ขนาดห้ามบ่เบิดจ้าพี่น้อง
ต้นที่สุดเนาะลังนี่
ตั้งแต่ยามมาเนาะ
อ่า แมนครับ
ห้ามบ่เบิดจ้าพี่น้อง โอ้ยคันห้ามเบิดสิเป็นจังไดพอบ่มี
อ่าความมันกับลุ้นกันลังต่อลังครับพี่น้อง
ลุ้นกันมือต่อมือจ้ะ
อยู่ใส่กับบ่เห็นคือกันเด้อครับ
ลุ้นกันมือต่อมือเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
ลุ้นนำกันจ้า จังไดล่ะ เป็นจังได อ้าว
อ๋ อ ถือแน่อยู่ครับพี่น้อง
ห้ามบ่เบิดอีกแล้วพ่อปะมี่ สะสมจ้ะพี่น้อง นั่นเห็นบ่
มีมือมันมือบอครับพี่น้อง
สะสมจ้า
ออกจากบ้านมากก็พอได้อยู่เนาะ
จ้าพอได้อยู่ได้กินจ้ะพี่น้อง
มือได้หลายมือได้หน่อยครับ อ้าวเดินกันต่อเรื่อยๆครับยังอีกหลายหลังอยู่เนาะ
จ้า เห็นรอยพ่อปะมี่
อ้าวเห็นรอยครับพี่น้อง
เพราะว่าแดดส่องเพิ่นจ้ะพี่น้อง เห็นรอยนี่สิเป็นจังได อ้าว
อ๋อ
ขนาดเห็นรอยเด้นี่
ซ้ำเห็นเลยเนาะ
แม่นจ้ะ ทำกับบ่เบิดอีก ใส่สวยจ้ะพี่น้องหลังนี่ บ่ได้ยกเป่าก็โอเคแล้วล่ะพ่อปะมี่
อ๋อยังแอแยะอยู่ครับพี่น้อง ถ้าลุ้นเบื้องหลังอาญะครับ
กันต่อจ้า หลังนี้แนมบ่เห็นเลยพ่อปะมี่
อ้าวบ่เห็นกันลุ้นกันบัดยกพุ่นแล้วครับพี่น้อง
ลุ้นกันบันยกจ้ะพี่น้อง
แบบใด
อีกในมือ
อ้าวคือควรครับ <laughs> ของมือนี้เนาะ
นั่น สำนีก็ได้ยกโป้จ้ะพี่น้อง ของมือนี้จ้า
อ้าว
แต่ละมือก็บ่คือกันละจ้ะพี่น้อง
ครับผมความร้ายของแต่ละมือครับบ่คือกันเด้อครับ
ดินแห้งเนาะ
อ้าวแห้งบ่แห้งก็ ผู้ยกล้าครับ
โอ้ยสำนีก็โอเคแล้วล่ะจ้ะพี่น้องนะใส่สวยจ้า
อ้าว คือควรอยู่ครับ
นะ พูดจะล้างเลยกลางน้ำเลยจ้ะ ทำบ่เบิดอีกแล้ว
อ้าวถืออยู่ครับหักบ่หลายครับพี่น้อง
อ้าว <laughs> ไอ้เนี่ย
แอเนี่ยครับมื้อนี้
ล้างได้เนาะสิอาญะเนาะ
อ้าวนี่ก็บ่น้อยแล้วครับพี่น้อง ได้ปนแล้ว
บ่ได้ใส่น้ำหลายดอกเนาะ
ครับ
โอ้หลังฝนเกาะดีดีจ้ะพี่น้อง อ้าว ลุ้นกันต่อจ้า ลุ้นกันต่อจ้าพี่น้องหลังนี้สิอาญะหรือสิแอแยะจ้า
เอาเข้าลุ้นน้ำกันครับอืมเสียงยาแม่ปะมิ
เสียงปากกะจังได้จะมาเข้าตุ
อีหยังนะแนวนะ อีหยังนะอุ้ย กระปูครับพี่น้องมัน
กองทัพกระปูจ้ะพี่น้องอุ้ยอุ้ย
อ้าวป้าก็มีอู้
อืมอืม
อ้าว โครงไก่รุดเลยเนาะ
อุ้ย แบบนี้ก็เอิ้นว่าโยดจ้ะพี่น้อง
เอาเอาโครงไก่เอาก่อนแม่ปะมิ
อุ้ย คักเนาะ
เหลียวมาแล้วเอิกเพิ่นเป็นขาวๆอยู่ครับพี่น้อง
กระปูจ้ะพี่น้องกระปูกับปลาจ้ะ รวมๆกันแล้วก็โยดจ้า
เอาอาญะครับ
อายะจ้ะมีอะไรจ้ะพี่น้องจ้าอายะ
เอา ให้มีแน่ละเนาะพุ่นน่ะ
พูดนะ บ่ธรรมดาจ้ะ
จังหวะอิหยังเอิกเป็นขาวๆอยู่
เดี๋ยวไปเนาะ บ่แน่ใจเลยบ่ว่าจังไดเนาะพ่อบ่มีเนาะ
ขนาดผู้อยู่ไกลยังบ่แน่ใจครับพี่น้อง
แม่ปามีบ่แน่ใจแม่ปามีต้องไปให้เห็นก่อนจ้ะเฮ้ยเนาะ
เออ โยดครับโยด
อีหยังเขาตุ่มบ่ได้กินได้เอาเบิดจ้ะ
ศูนย์รวมเนาะ
แม่นจ้า ศูนย์รวมอ้ายแปดขาจ้ากระปูหินเด้อจ้ะพี่น้อง ดองกินกับตำบักหุ่งจ้ะ
ใส่ไว้เบิดคืนนี่ขาดแน่นอนครับ
แม่นจ้ะว่านเครื่องติ๊กบ่ เกือบครึ่งเนาะ
แม่นครับ
ทั้งกระปูจ้ะแม่ปามีก็สิเก็บกระปูออกเด้อจ้ะพี่น้องใส่ถุงต่างหากเนาะ
ปล่อยไว้นี้เพิ่นก็สิหนีบเนาะ
จ้า
เลือกปูออกแล้วครับพี่น้อง
เฮ็ดเปียก
ก็ได้หลายเติบเนาะปลาหลังนี้เนาะ
จ้า แม่นจ้ะพี่กระปูเฮา
ปูก็ได้หลายเติบครับเอาลุ้นกันต่อหลังหน้าครับ
จ้า เหลืออยู่สี่หลังเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
เป็นกันจ้า
อ๋อเฮ็ดคือแต่ดอก <laughs> เอาสมผลเอียงข้อซองครับพี่น้อง ลุ้นมึงครับ
น่า
เอาเอา
น่าน่า
เอาเอา เอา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 
เป็นจังใด
อย่าเพิ่งนับครับอย่าเพิ่งนับ
ห้ามกับบ่เบิดจ้ะพี่น้อง
<laughs> เอาบ่เบิดก็ถือว่าแสบอยู่ครับลังนี่
ห้ามเฮาแสบอยู่เนาะ
แสบอยู่ครับ
โยดอยู่จ้ะพี่น้อง โอเคเนาะ
แม่นครับ
ยกยกโปได้จ้ะพี่น้องหลังนี้
<laughs> ของมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้า
เอา ได้ยิ้มอยู่ครับ
เปื่อยบ่แห้งเนาะ
แม่น
แต่ว่าถ้าเป็นของมื้อนี้ก็เฮ้ย เปื่อยๆเลยจ้ะพี่น้อง อย่าเพิ่งนับพอปะมี่ อ้าว
อ้าวเป็นปลาซิวเขาครับปลาอีดเนาะ
แม่นจ้า อ่า
สวยๆอยู่ครับพี่น้อง
คันแบบนี้ก็ชุ่มฉ่ำจ้ะพี่น้อง
อ้าวลุ้นกันดีครับเหลืออีกสามหลังเนาะวันนี้เนาะ
จ้า
กุกผึ่งอยู่เนาะแม่ป้าแม่
โพดคักจ้ะพี่น้อง
หลายหังเด้อครับ
เป็นซีบจ้ะนี่ล่ะก็เอิ่นเพิงกกจ้ะพี่น้อง เอ้ย คักเนาะพอปามีเนาะ
ครับ
หากข้างบ่ทันใหญ่จ้ะพี่น้อง มีเบิดทุกงาจ้ะพี่น้อง ดุนกันต่อจ้ะพี่น้องหลังจากเราเห็น เพิงกุกเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
เป็นสิบจ้ะพี่น้องห่างเพิ่นจ้ะดุนตุ่มเฮาต่อจ้ะ งามมืดมืด ดุนน้ำกันจ้ะพี่น้องหลังต่อหลังจ้ะแม่ปะมีก็เห็นคือกัน อ้าว
อ้าว ปลากังสองครับเสร็จเบิด
สมบ่เห็น
<laughs> อ้าวปลาซิวสองตัวเนาะ
จ้า มื้อนี้ห้ำบ่เบิดเลย
ยังหลังแสบก็มีเนาะ
แม่นจ้า
อ๋อมีหลังถือหลังบอครับพี่น้อง
แต่กางเซ็ตเลยจ้ะพี่น้อง แต่ถ่ายมานี่สิเฮิงเนาะ
แม่นครับ ใส่ก่อนครับ
ใส่ก่อนยามที่หลังจ้า นะ
เมื่อวานก็ได้ซ้ำนี้แล้วเนาะไปได้หลังสุดท้าย
แม่นจ้า
เต็มเลยครับ อ่าลุ้นกันต่อหลังหน้าเลยครับ
มื้อนี้หาหลังสุดท้ายแบบเมื่อวานเด้พ่อปามี
อ่าหนึ่งในร้อยเลย
<laughs> หลังนี้ใส่น้ำเพอะน้ำเฟื่อยเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
ลุ้นกันจ้าพี่น้อง
ใส่หาครับพี่น้อง
หลังร่องสุดท้ายจ้า แฟนรอบออ๋อบ่แม่นแม่สุดท้ายเนาะ
โมเมนต์สุดท้ายเลยนี่
ถึกแฟนรอ หลังนี้ร่องร่องพ่อปามีร่องร่อง
หลังนี้ล่องล่องพระเอกตีละนี่
ร่องพระเอก โอ้ห้ามบ่เบิดเด้
<laughs> อ้าวมีประกังสองตัวครับ
พระเอกอีหยังแน่นี่
อ้าวพระล่องเนาะ
พระรองแม่นจ้ะพระรองพระรอง
อ้าว
พระรองมีประกันสองพระเอกกลัวหนีเนาะพระเอกลุ้นกันจ้าพี่น้อง โอ้ย
อ๋อสองตัวก็ถือมาจนหวาครับ
เดี๋ยวเทเบิดอยู่หลังอยู่จ้าพี่น้อง
มาปีนใส่หมูคือเก่าครับ
จ้าหลังอ่อยเหาะอ่อยแยะเนาะ <laughs> ตืมกันจ้า
เอาหลังอาญะเขาก็มีอยู่
จ้า
<laughs>
หลังสุดท้ายจ้าพี่น้อง ก็ได้ยินเสียง เนาะเพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็มาหากินคือกันจ้าเพิ่นมาสอนจ้า
แม่นครับพี่น้องเพิ่นมาสอนครับ
ลุ้นกันเบิ่งจ้าพี่น้องสิแฟนรอบ่เอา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 
ครับ พร้อมเสียงสมุนเนาะ
แม่จ้า
เอาลุ้นเบิ่งครับ
หลังสุดท้ายสิแฟนรอบ่
อ๋อเด็บปลากังตัวหนึ่งเนาะ
เอ้ย บ่รอเลยเพราะบ่มีเขาวัดเขาว่าก็บ่ได้เลย ลองพาลองยังถึกสองพระเอกถึกตัวเดียว มื้อนี้
โอ้โหดขนาดครับ
สุดรวมเนาะ หายขนาด
<laughs>
เพิ่นตื่นเฮาพอปะมี
อ่าคอยไปสรุปยอดกันอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง
จ้า
ครับผมก็ได้เวลาสรุปผลงานเนาะ
จ้า
ย่ามครบทุกหลังเลยครับพี่น้อง
มื้อนี้ยิ้มค่อยๆจ้ะพี่น้องยิ้มบ่แห้งปานใดจ้าเบิ่งผลงานโดยรวมเลยจ้า จ้าผลงานเฮาจ้ะ
พอได้อยู่ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ก็ประมาณเครื่องกระติกนี่แหละครับ
จ้า บ่คือมื้อวานเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ อ้าวได้หน่อยได้หลายเป็นเรื่องปกติครับปูเฮาก็ได้ บ่พอครึ่งโลเลยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ บูนี่ถือหลังเดียวเนาะ
แม่นครับ ครับผมหากินแต่ละมือก็มีมือมานมือบอครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
มันนี่ก็มานค่อยๆครับ
มื้อนี้ แม่นจ้ะ
<laughs>
ก็ถือทุกหลังอยู่จ้ะพี่น้องแต่หากบ่ บ่เอเหล่เนาะพ่อบ่มีเนาะ <laughs> ผลงานมื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กินจ้ะพี่น้องได้ประมาณครึ่งกระติกเนาะพ่อบ่มีเนาะ
ครับผม ครับ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า